ป้าครับ
จ๋า
ควายข้างหลังนี่เป็นควายของใครฮะเนี่ย
ควายของป้าเอง
มีกี่ตัวฮะเนี่ย
มี4 ตัว
แล้วได้ข่าวว่าถึงขนาดเป็นหนี้เป็นสินจะขายควายมา
ฉันปีนี้เขาเยอะอ่ะเขาก็มาถามเพื่อกินีปุ๋ยยาเนี่ยฉันไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
อืม
ฉันก็อยากจะให้เขาแต่ฉันก็ไม่มีจะให้เขา
เออ แล้วทำไงอ่ะ
ทำยังไงฉันก็คงใส่ถ้าไม่มีใครก็ช่วยเหลือฉันก็คงจะขายเนี่ย
ขายอะไรอ่ะ
ขายควายอ่ะขายควายมาใช้หนี้เขาอ่ะ
อืม เอา
แต่ถ้ามีคนมาช่วยเหลือได้ก็โอ้โหฉันก็จะได้ควายฉันไว้ฉันจะไว้เล็มหญ้าไว้ทำ ปุ๋ยใส่ในนาฉันด้วย
เอาแกเลี้ยงมันแกไม่รักมันแล้วเนี่ย
ฉันก็รักมันฉันจะทำยังไงฉันสะอึกสะอื้นแต่ฉันก็ทำยังไงพวกกินีเขาก็ทวงฉัน
อืม
แล้วฉันก็ไม่ได้สักทีเนี่ยใบประทวนเนี่ย
เออแล้วถ้าเกิดมีคนเข้ามาถ่ายชีวิตควายแกเนี่ยแกจะเก็บควายไว้ไหมเนี่ย
ฉันก็อยากจะเก็บไว้เองแต่มีคนก็ช่วยเหลือ
อืมรักมันว่างั้นเถอะ
ฉันรักมากๆเลยฉันรักของฉันมากๆเลย
เออเลี้ยงมานานหลายปียัง
โอ้โหฉันเลี้ยงมาตั้งแต่ ควายตัวนี้อายุมันได้20แล้วมั้งเนี่ยควายแม่ควายเนี่ย
เออ
ฉันเลี้ยงมาตั้งนานเนแล้วมีแต่คนมาขอซื้อฉันก็บอกว่าไม่ขายรัก
อืม
แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อน
อืม
ตาชดเลยฮะชดหมดเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
แม่ยากจนจริงๆแม่ก็ต้องขายเองนะ
อืม
ช่วยแม่นะถ้าแม่ พึกกินี่เขามาขอแม่ถ้าแม่ไม่นั่นแม่ก็ต้องขายเองอ่ะชีวิตเอง แม่ก็ต้องขายเนี่ยแม่ก็อยากได้เงินมาให้เขาอ่ะ
อืม
ช่วยเหลือแม่นะนางแอ
อืมอ่ะ เอาละไม่ต้องขับไปใกล้มากเดี๋ยวมันขวิด
มันไม่ทำแล้วมันได้กินฉัน
อ๋อ
แต่กินคนอื่นไม่ได้เลยมัน นั่น มันน้ำตาไหลเป็นทางเลยมันไม่เคยนะเนี่ย พอฉันพูดว่าจะขายให้แน่ น้ำตาไหลเป็นทางเลย กินน้ำจ้ะลูกกินน้ำจ้ะ
บอกมาที่แม่ไม่ขายหรอกลูก
แม่ไม่ขายละแม่จะเอาไว้ถ้ามีคนก็ช่วยเหลือแม่ เลี้ยงมาตั้ง20 กว่าปีแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยน้ำตาเป็นทางเลยฉันยังว่าเอานะน้ำตาไหลเลยไปแก้มาเมื่อกี้เนี่ย ตามันจะนะ
โอ้น้ำตาไหลจริงว่ะเฮ้ย
ตาไหลจริงๆไม่เคยนะเนี่ย เขาคงจะอยากอยู่กับฉันเนี่ย
เออเอาปล่อยไป
ยังไม่ได้เลยฉันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม
ฉันก็อยากจะรู้
ใบว่าโดนกองอยู่ในบ้าน
และที่ฉันไปนี่ปุ๋ยยาเขาก็ทวงฉันฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ฉันก็บอกว่าฉันยังไม่ได้ฉันได้ฉันจะนิ่งนอนเอาเก็บไว้ทำไม ฉันก็อยากเอาไปให้
อืม
เขาบอกป้าทำยังไงเอาทำยังไงป้าจะไปกู้นี่สิ่งก็ตรงไหนให้เรา
อืม
ป้าก็หากินอย่างเงี้ย ฉันก็พูดอย่างเงี้ยฉันพูดผิดเปล่าแล้วน่ะ
เออ
แล้วไหนน้องมา
เออ
เออป้า
กำลังเป็นไม้
ผมจะต้องมาเก็บเงินป้าแล้วนะฉันก็บอกว่าเดี๋ยวโอ้ใจเย็นๆโนม
หาเลี้ยงก็ไม่มีหาเลี้ยงก็ไม่มี
ป้าไม่มีให้ ป้ารอแล้วรอเล่าเนี่ยป้ารอจน
หาคู่
ฉันคิดนะฉันไปโอ้โหฉันไปไงฉันก็คิดเอ๊ะกูจะได้เมื่อไหร่กูจะได้วันไหนที่กูจะได้ใช้หนี้เขาเนี่ย
เออ
ฉันก็คิดฉันแบบนี้นะ
แล้วทุกวันนี้เอาอะไรกินกันนะ
ทุกวันนี้ฉันก็หากินฉันไปลูกฉันลูกสาวฉันทำงานให้กินเนี่ยเลี้ยงหลานด้วย
เออ
เอามาให้กินมาให้แม่กินแล้ว ก็นึกดูว่าผัวฉันก็ไม่มีไงฉันมาก่อนฉันยังมีผัวผัวยังช่วย
เออ
จุนเจือมั่งแล้วตอนเนี้ยผัวฉันก็เสียไปแล้วฉันก็ไม่มีและใครจะมาจุนเจือฉันนะลูกฉันก็ทำคนเดียวแล้วไหนจะลูกหลานนี่กะ
เออ เออ ในบ้านอยู่กันกี่คนเนี่ย
ในบ้านอยู่แค่4 คน
แต่คนหาคนเดียว
หาคนเดียวลูกสาวฉันน่ะถามเขาในเกาะเนี่ย
เออไปทำงานอะไรอ่ะรับจ้าง
ไปทำงานรับจ้าง
เออ
มันเป็นลูกจ้างเขา
ป้ามีนากี่ไร่อะเนี่ย
นาที่นาป้าเช่าที่เช่าด้วยอะไรด้วยก็ ของป้าเองมี15 ไร่แต่นา มันเป็นใบทบ5
เออนาเช่าเนี่ยเขาคิดค่าเช่ายังไง
เขาคิดยังไงเขาขอฉัน ตอนเนี้ยฉันให้เขาไปแล้ว5 ไร่เนี่ยฉันให้เขาไป70 ถัง
อ๋อเป็นข้าว
เป็นข้าวเขาขอข้าวกิน
ไร่70 ถังแต่ธรรมดาไร่ละ 1,200
อ๋อเออ
ไม่รู้เขาขอฉันข้าวเนี่ยเขาขอฉัน5 ไร่เนี่ยเขาขอฉัน70 ถัง
แล้วปกติเดี๋ยวเขาเช่ากันไร่เท่าไหร่แถวเนี้ย
ฉันก็ไม่รู้นะตรงนี้ฉันก็ไม่ได้ถามไถ่หรอก
อืม
ในเมื่อเขาขอฉันเขาให้ฉันทำกินฉันก็ให้เขา
อืมแบ่งกัน
เขาก็ไม่มีกินใช่ไหมฉันนึกแบบนั้นใครจะคิดไงก็ช่างฉันก็แบ่งให้เขากินไปว่าเราได้เอาไว้มั่ง
อืม
แล้วรถลาฉันก็ไม่มีนะรถฉันก็ขี่แก้นะฉันน่ะละจ้างเขาทุกอย่าง
อืม
มีแต่พวกที่นี่มาถามฉันบอกใจเย็นๆฉันไม่ต้องตรงไหนให้
ตอนนี้เป็นหนี้อะไรบ้าง
ปีนี้ปุ๋ยยา
อืม
แล้วก็ฉันไม่มีกินฉันก็ไปกู้เขามาไว้มั่งไว้กินมั่ง
ตอนนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
โอ้เป็นแสนเอง
อืม
เป็นแสนนะฉันเนี่ยไปตอนเนี้ย ฉันไม่รู้จะพูดยังไงแต่
อืม
อีคอกสนั่นละเขาก็รู้ใช่ไหมแต่อีทางนอกที่โทรมาถามเนี่ยไอ้ปุ๋ยยาเนี่ย
นี่พวกบ้านด้วยกันเนี่ยนะนี่ชาวบ้านนี่ร้านค้า
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่น้องฉันก็เป็นพันแล้ว
อืม
โอ้ แล้วก็
อืม
ไอ้ยานะก็โทรมาถามเมื่อวานเนี่ยฉันบอกว่าหนูใจเย็นนะป้ายังไม่มีให้
อืม
ฉันไม่มีกินนะ ฉันเดือดร้อนน่ะ
อืม
คือแกยังมีครอบมีครัวมีผัวมีเมียหาให้กินกันแกก็ยังคนชั่ว ฉันไม่มีรายได้อะไรกับเขาอ่ะ
อืม อืมอ๋อ หลาน
ไอ้ให้ยายบัวฝักก็ไอ้มา
หนูเอาอะไรลูกเอาอะไรเอ้ยปันเอาอะไรครับ ขนมปังนะลูกเนาะขนมปัง
ร้านนี้เป็นหนี้เขาเท่าไหร่เนี่ย
เป็นนี่เป็นพันเอง
เป็นพัน อืม
ฉันไม่อยากจะเล่าฉันอายฉันเป็นหนี้เขาทั่วเนี่ยตามนอกๆเนี่ยอีปุ๋ยยานี่เนี่ยเขาบอกป้า4 เดือนไปแล้วนะป้าต้องเตรียมดอกให้
แกมีสองใบเหรอทำไมมีสองใบอ่ะ
มีแค่2 ใบฉันมีนา2 แปลงนาตัวเองแปลงนาเช่าแปลงอ่ะ
อ๋อ
ไปก็ไม่รู้เหมือนกันกระดาษเปล่า
ฉันยังไม่ให้อ่ะ
ลงชื่อทำลายมันตั้งผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ นี่ก็เวลาเงินสดนะไม่แลอะไรเนี่ยหนังสีเนี่ย
โอ้ใช่
นั่งเล่นไพ่เฉยเลยอ่ะตีให้ผมได้4,200อ่ะ
เขาบอกตอนเนี้ยฮะเล่นดอกเราเนี่ย
ผมหมดดอกไป
โหแล้วดอกเท่าไหร่เนาะมันเอาเรายังไงเราก็ยังไม่รู้นะเนี่ย
พี่พลอยเนี่ยไอ้นี้ก็ยังดีผมทำเยอะ วันเดียวพริบตา ขาย